บุรีรัมย์
ไปเลยเหรอ
ไปบุรีรัมย์ไม่ได้ไปเลย
ห่วย
ไม่ใช่ไปพัก ของที่ไหนนะ
ไม่พักแล้ว
เศร้า
ก็ทำไปเลยแหละมันเย็นแล้ว
เก็บไปพรุ่งนี้ ยังไม่สามแล้วนะ
อุ้ย
เฮ้ย
อ๋อซิงเกิลอยู่
ก็บอกเขาดิ
พี่ค่ะ
พี่เอาออกพรุ่งนี้นะสติงเกอร์
หนูเอาออกพรุ่งนี้
ได้ไหมจ๊ะสติงเกอร์
ได้ไหมจ๊ะ
เพราะว่าเมื่อ
พี่
<laughs>
เช้า
สัญญากับหนูแล้วนะ
อย่าส่งเข้าช่องนะคะ
พี่สัญญากับหนูแล้วนะโอเคโอเค
ส่งพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะ โอเค
พรุ่งนี้พร้อมกันเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ไรนะพี่เขา คุณอนุทินคะมันไปประเด็นเรื่องคล้ายๆกับว่าเป็นรายงานข่าวออกมาแต่มันก็สร้างแบบความสะเทือนขวัญกำลังใจบอกว่ากกตเนี่ยของอนุเนี่ยได้ส่งเรื่องให้กับกกตชุดใหญ่ในการดำเนินคดีซึ่งหนึ่งในนั้นมีเรื่องของแกนนำภูมิใจไทยแล้วก็บรรดาสมาชิกสวด้วยในเรื่องของการเกี่ยวกับหัวเลือกสวค่ะประเด็นนี้เนี่ย
ก็คนที่ ถูกแจ้งข้อกล่าวหามาเขาก็ได้ ทำการชี้แจงนะครับ แล้วก็ได้ ให้ข้อเท็จจริงไปหมดแล้วนะครับ ก็ถึงทุกวันนี้ก็จะเห็นได้ว่า ไม่มีแกนนำพรรคภูมิใจไทยคนไหนมีความวิตกกังวลกับเรื่องพวกนี้เพราะเป็นเรื่องที่ถูกกล่าวหา นะครับเป็นปัญหา ทางการเมืองอย่างชัดเจนนะครับ ก็คนไม่ได้ทำนะจ๊ะ จะไปบอกว่าทำได้อย่างไรใช่ไหมเราดูจากการ ที่เขาเขียนใบแจ้งข้อกล่าวหามาก็เห็นได้ชัดเจนว่าก็เขียนแบบ คลุมมาแล้วก็ ทุกคนก็ได้รับข้อกล่าวหาที่เหมือนกันหมดทุกคนเลยทั้ง กี่คนเป็นร้อยๆคนเลยนะครับ ก็ การแจ้งข้อกล่าวหาก็ ถ้าคนที่ทำผิดจริงเขาจะมีวิธีแจ้งนะ
มันมั่นใจกับคำชี้แจงที่เรา
มั่นใจที่เขาไม่ได้ทำความผิด พรรคภูมิใจไทยไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ทำการเมืองมาเราทำแบบสร้างสรรค์เรามีคนรุ่นใหม่ในพรรคเยอะแยะ เราจะไปทำอะไรที่แบบ มันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆแล้วก็ทำให้การเมืองไม่เข้มแข็งทำให้ประเทศไทยล้าหลังเราไม่ทำอยู่แล้ว
ประเด็นนี้ค่ะมันก็กลายเป็นว่าอาจจะดิสเครดิตพรรคภูมิใจไทยไปแล้วสำหรับประเด็น
ก็พรรคภูมิใจไทยก็ถูกดิสเครดิตมาโดยตลอดเพราะพรรคภูมิใจไทย คงถูกมองว่าเป็นพรรคที่มีศักยภาพนะครับมี อนาคต แล้วก็มี คนที่มีฝีมือในการทำงานก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้อง มีการเตะเจาะยางหรือว่าถ้าเป็นไม่ได้ก็ทำให้มันคว่ำไป นะครับ
ประเด็นนี้เนี่ยมันมีการวิเคราะห์กันไปถึง
ไม่เป็นผลดีใดๆกับบ้านเมือง
มันมีการวิเคราะห์ไปไกลถึงขั้นบอกว่าคดีนี้อาจจะแบบว่าเอาไว้เพื่อล้างบางภูมิใจไทยเลยด้วยซ้ำ
ก็
เป็นไปได้ไหมพี่
เป็นไปไม่ได้เพราะพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคการเมืองของประชาชน ใครจะมาล้างบาง ก็ อาจจะโดน ล้างไปก่อน นะครับ พรรคภูมิใจไทยไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วก็ไม่เคยคิดจะทำอะไรผิด คนเหล่านี้คนรุ่นใหม่ นะครับ เขาก็มีดีของเขาเขาไม่ต้องไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย นะครับ
เรื่องนี้ที่ดำเนินการฟ้องร้องกลับไปทางคณะอนุอะค่ะความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เรามีเนื่องจาก มีการกล่าวหาคนพรรคภูมิใจไทย เป็นจำนวนมาก แล้วก็เป็นกรรมการบริหารเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ ผู้มีความชำนาญทางด้านกฎหมายนักกฎหมายนะครับ ทนายความที่มีประสบการณ์ เราก็มอบ งานนี้ให้เขาได้ช่วยแก้ต่าง แล้วก็ว่าความแทนเรา
ก็คือฟ้องไปแล้วใช่ไหมคะ
อยู่ในขั้นตอนจำไม่ได้คือเราก็มอบอำนาจให้เขาได้ดำเนินการไปแล้ว
หัวหน้าคะเรื่องของความชัดเจนนายกชั่วคราวที่คุณทักษิณเคยออกมาพูดว่า มีคนไปพูดที่เมืองนอกเรื่องของว่าจะเป็นนายกในอีก3 เดือนข้างหน้าเดือนกรกฎาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะความชัดเจนเรื่องนี้มันยังไงอะคะ
ลูกให้พ่อเป็นนายกไม่มีมีแต่พ่ออยากให้ลูกเป็นนายก มั่นใจว่าลูกผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับ คนทั่วไปก็พอจะเข้าใจว่า หมายถึงผมนะครับแต่ผม สนิทกับลูกผมมากลูกชายผมมากนะครับ แล้วก็คนที่รู้จักลูกชายผม ทุกคนก็โทรมาหาผมแล้วก็ ไม่มีใครสักคนที่เชื่อว่าเขาได้พูดสิ่งเหล่านี้และผมก็มั่นใจว่าลูกชายผม ไม่พูดสิ่งเหล่านี้ครับ
แล้วจะดันลูกชาย
คือจริงๆไม่ควรจะเอาเรื่องของ ครอบครัวนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมือง ยังไงก็ ควรจะถือว่าเป็นลูกเป็นหลาน ลูกผมลูกชายผมเวลาเจอท่านทักษิณนี่ก็แสดงความเคารพอย่างนอบน้อมนะครับ นอบน้อม อย่างมากด้วยเพราะเขาก็ถือว่า เป็นคนที่เคยมีบุญคุณกับพ่อของเขานะครับแล้วก็ผมเชื่อว่า ลูกชายผม ต้องเชื่อเขาว่าผมก็เลี้ยงเขามากับมือนะครับว่าเขาไม่มี คุณลักษณะที่เขาจะไป พูด เรื่องนี้เป็นอันขาด เขายังอยากให้พ่อเลิกการเมืองทุกวันทุกวัน
เขาบอกว่ามีคนอยากเป็นนายกใครอยากเป็นนายก
ผมว่าทุกคนที่เป็นนักการเมืองนะครับต้องอยากเป็นนายกนะ เพราะไม่งั้นจะมาเป็นนักการเมืองเพื่ออะไรถ้าเขามีโอกาส นะครับ ต้อง อยากที่จะมีนะครับในบทบาทที่มัน ยิ่งมีความรับผิดชอบสูงมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองได้มากเท่านั้น
ลูกชายจะมีโอกาส
ใคร ที่ จะเป็นอะไร นะครับ จะทำอะไรก็ควรจะคิดเป็นเลิศในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นอันนี้ก็น่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับไม่ใช่เป็นสิ่งที่ควรจะมา มาอะไรประจานหรือว่ามา พูด ด้อยค่ากัน
คุณทักษิณใช้แบบเรื่องนี้เข้ามาแบบเหมือนอาจจะแบบเหน็บมาทางที่
ก็ อย่างที่บอกไงครับมันผิดตรงไหนที่คนอยากเป็นนายกผมเชื่อว่าตอนที่ท่านทักษิณ เข้าการเมืองใหม่ๆ เป้าหมายของท่านคือนายกรัฐมนตรี นะแล้วท่านก็ทำสำเร็จ ก็ควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นหลังนะครับ
ถ้าคุณทักษิณกลับมาง้อพรรคภูมิใจไทย ถ้าเพื่อไทยกลับมาง้อพรรคภูมิใจไทยกลับไปร่วมรัฐบาลจะกลับไปไหมคะ
มันไม่มีคำว่างออยู่แล้วนะครับออกมากันขนาดนี้เราไม่ ได้ออกมาเพื่อให้มางอนง้ออะไรกันเราออกมาเพราะเราคิดว่า แนวทางที่จะทำงานร่วมกันมันไปกันไม่ได้แล้ว
แต่ว่าเหมือนตัวของคุณอนุทินขออภัยครับเหมือนตัวของคุณทักษิณเองวันนั้นก็พูดไม่ได้ว่าไม่ได้ปิดช่องทางที่จะกลับมาดีกันในรัฐบาลข้างหน้า
บอกยอมกลืนเลือดได้
ยอมคืนเลือดได้ 3-4 ปี
ก็ พอจริงๆคือเลื่อนมาแล้วไง ในการฟอร์มรัฐบาล ชุดที่แล้วแล้วก็ชุดปัจจุบัน แล้วดูสิอะไรเกิดขึ้นคะแนนนิยมเป็นยังไงโพลเป็นยังไง การที่เราไม่อยู่กับร่องกับรอยแล้วเรา ทำอะไรที่มันค้านสายตาค้านอุดมการณ์นะครับค้านตัวเราเองค้านสายตาประชาชน เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในโพลต่างๆมันก็เห็นอยู่นะครับ วันนี้นี่พรรคภูมิใจไทย ก็ มั่นใจว่าสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยได้ ตัดสินใจไปเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง
ถามตรงๆปิดประตูตายกับเพื่อไทยไปแล้วใช่ไหมคะถ้างั้น
ก็มันก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นนะ ครับ
มันจะไม่ได้ดูเป็นการเล่นตัวใช่ไหมครับ
ไม่เคยครับไม่เคย เรามีแต่ถูกเล่น ไม่เคยเล่นใคร
ไม่กลืนเลือดแล้วนะ
นะฮะ
เขายอมกลืนเลือดเรายอมกลืนเลือดไหม
คุณรู้ไหมว่าผมกินข้าวมันไก่ผมสั่งแต่เลือด ผมชอบเลือดมากเลยจิ้มแบบน้ำจิ้มเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยไปกินร้านกินนี่บุรีรัมย์อร่อยที่สุด
พี่
ไปแล้ว
นะ
อย่างล่าสุดอะค่ะปปช.มีมติเอกฉันท์ที่จะรับ
ตั้งคณะกรรมการไต่สวน
ตั้ง
โอ้อันที่ผมไม่ทราบ
อยากจะให้กำลังใจนายก
กรณีของคลิปเสียง
ใครเป็นคนใครเป็นโจทย์
บ้างไหมคะ ปปช.
ไม่ใครเป็นคนร้อง
อ๋อมี ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นกลุ่มนัก
อ๋อ อย่างที่ผมบอกผมเราไปทำงานเราไม่ ได้ เครียดแค้นเราไม่ได้ คิดที่จะต้องไป มุ่งทำลายล้างใครนะครับ ก็ เรื่องนี้มันก็เป็นไปตามกระบวนการ ขั้นตอนการ ของแต่ละหน่วยงานนะครับเราไม่ได้สนใจในเรื่องพวกนั้นหรือไม่ได้มีความรู้สึกว่าโอ้โหจะต้องห้ำหั่นกันแบบนั้น
สุดท้ายคือท่านนายกโดน
มีแต่เราถูกห้ำหั่นไงผมที่บอกไง
สุดท้ายท่านนายกโดน4องค์กรในการตรวจสอบเรื่องคลิปเสียงอะค่ะจะคิดว่าน่าจะออกมาเป็นแบบไหนคะแล้วคิดว่าจะไปต่อได้ไหม
ผมไม่ก้าวล่วง ไม่ก้าวล่วงอำนาจของแต่ละองค์กรนะครับจริงๆก้าวล่วงอำนาจศาลก็ไม่ได้นะเพราะว่า เดี๋ยวจะเป็นการไปชี้นำหรือว่าอะไรมันผิดกฎหมายนะครับ
คุณทักษิณเปรยๆบอกว่าตอนนี้ภูมิใจไทยไม่ได้ทำหน้าที่ฝ่ายค้านและทำหน้าที่ฝ่ายแค้น
ผมว่าจากการฟัง สิ่งที่ ท่าน ทักษิณได้พูดมาทั้งหมด แล้วก็สิ่งที่ มวลหมู่สมาชิกพรรคเพื่อไทยได้พูดมาทั้งหมด ผมว่าพี่น้องประชาชน คงน่าจะ ตัดสินได้เลยว่าใครกันแน่คือฝ่ายแค้นนะครับ ของผมเป็นฝ่ายค้านนะเป็นฝ่ายค้านไม่แค้นใครไม่โกรธไม่แค้นไม่เกลียดใครให้ใจหมองเศร้านะครับ ไปไหนกลับเมื่อไหร่
กับพรุ่งนี้ก็เลยต้องหางานทำ
ไม่อยู่ด้วยกันหรอ
ใช่กูดี
นี่ไงเปลี่ยนเสื้อเลย
ไม่ใช่เหมือนเนี้ย
พี่คะออก